โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยอย่านะไอ้ไอ้ป๊อปอ่าฮะ
กูแฟดนะ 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 มึงใกล้กว่านี้กูแฟดนะ
ไม่ต้องก็ได้เดินเดินเรื่อยๆก็รอด นี่แน่
นี่แน่
เหี้ย
โถ่เอ๊ยเซต
เดี๋ยวกูช่วยที่ปั่นเองก็ได้
แท็บดูยูทูบอยู่ไงวะ ไม่ดูเพื่อนกูเลย เกือบตาย มันมาแล้ว
โอ้ยอีกีฟเออเอาอีกตัวหนึ่งเหรอ
เฮ้ย
<chuckles>
สา
เสียงกระเส่ามาเลย <laughs>
เซตกูก็จะตาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้
เซตกูดิ
นี่ ไอ้เพชร กูไล่คลิปไม่ได้ สอง ตัวแล้ว
มึงเป็นเวก้าเพื่อนมึงต้องทำใจ
ฮะ
สกิลมั่วไปหมดแล้ว
เหมือนมันเห็นเปล่าวะ
ไม่เห็นมันไม่ปัก
เมื่อกี้มันเดินมาตรงนี้แล้วกูเดินออกพอดี
มันจะกินแบดเจอร์ที่เหมือน skin ปกติ
ไม่รู้ระยะมันถึง
แล้วมันก็พูดมาแล้วเนี่ย
สัส
พุ่งซี
เอ้าใครมา
เอ้าไอ้ที่แม่งยืนอยู่ข้างหลังเกือบแล้วกู
ตายหมดปะเนี่ย
มีสิทธิ์นะ
ๆโอ้ย
นี่ไม่หกมันไอ้นั่นไม่ได้ ระเบิด
โอ้ยไอ้ยี่นี่ติ๊กไม่อืมไปไหน
อาจจะปังเขียว
ไปไหนอืมอืมอืม
เอาคืนไอ้สัตว์
เออๆ ๆ ๆ เออ ๆ แค่นี้เราก็รู้แล้วไอ้เพชร เราไหว เราไหว
จริงเพื่อนจริงเพื่อน
เราไหวแล้ว
ขอให้มึงตันโดนสักทีหนึ่งอ่ะเฮ้ยเราไหวเพื่อน
กูแฟดตันแม่งเลย เดี๋ยวก่อน ไม่ไหวแล้ว เหี้ย มันกดดันกูเยอะเกิน
แล้วออกมายังไงเพื่อนตั้งแต่ตันเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ไอ้สั
กลับบ้านดีกว่า
ส
ยังอะดิเพื่อนไอ้ควยอะไรไอ้ยีป้อมเหรอเออ
เอ้ยมีวอร์ด เอาได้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 
ไอ้มันหิวกูมันหิวกูบอดไปก่อนบอดไปก่อนโดนตันด้วยโดนตันอ่าอ่าอ่า วิมันเดสมันเดสมันตีมันตีอ่าเอาตัวข้างหลังดิอย่างงี้ แปดคู่เลยอ๋อ ไอ้ได้คู่ป๊อปได้คู่สวยๆเพื่อนสวยๆไอ้ไอ้อยากเข้ากูเปล่ากูว่าบอดดิ
อุ้ย
เออ
ก็ดูมันน่าจะแบบ Damn
มันแค่ตีไง ที่พวกมึงมีเทเลนี่หว่า
ใช่
อร่อยเฉย
โอ้โห กูวางเห็ดใหม่ บอดแม่งเลยแต่อ้าให้ตีไปได้เอ้ยตีบอด
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เพชร
เอ้ย ไอ้หวยอะไรบอดปะล่ะบอดบอด ฮะก็ไม่ได้เอาขนาดนั้น
อืม ไอ้เหี้ย กดติดรัว
คุ้มค่า
ๆ แต่ระยะไม่ถึง กูเสียดายมาก
คนละสาม
เห็นกูละ
เดิน
พอแล้ว
ถ้าไม่ทันแล้วเข้ามาแล้ว
อ่ะไอเด็กขี้อ่ะถ้ามันป๊อป
ไอ้เหี้ยกูหาไม่เจอ
เฮ้ยมันแฝดมันแฝด
อัลติไม่ได้
มันแฝดมันแฝดมันแฝดเพื่อน
ถอยมา
อ๋อ คลิปสองนี้เลี้ยงไว้หน่อย กูจะสกิลหนึ่ง
นี่ไงโดไปต่อ
เออม มาแล้ว
ไม่แฟดหรือมันเคนไม่รู้แต่กูเดาว่าเหมือนแฟด
กลายเป็นสามละ
กูว่ามันแฟลช ไม่เค้นหรอก
เพราะว่ามัน
มันหายไปพอดี
แดนไปติดแล้วเคนเอาก็ได้ไง
โอ้สวย
อ๋อ
แค่ไม่เป็นตีหรอ
อันนี้ไม่รู้อะ แล้วมันติดไอ้เหี้ยหายตัวอยู่มองไม่เห็น
โอ้โหไม่ได้เลยเหรอ
อ้าว
หายตัว
ดึง creep ให้หน่อย
หายตัว
แล้วเซตเมียนตีทำไมเมื่อกี้ไม่เอาอูเดียไปเลยไม่งกนี่หว่า
หายตัว
นั่นน่ะเด็ก
เออ ดึง creep ไปดิ ไอ้
แล้วกูหิวด้วย
โอเค
หายตัว
โอเค
ช้าไปหน่อย
บอดไปก่อนไอ้ตันไม่ได้โดนบอด
อุ้ยเหี้ยเจ็บ
โอ้ยโอ้ยอย่าโดนล็อกขาอ่ะเดี๋ยวบอดไปก่อนตัวนี้บอดไปก่อนยิงไม่ได้โดนบอดอยู่นะ ไอ้ไอ้บอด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 ตันไม่ได้ตันไม่ได้เออ ไปไหนอ่ะเพื่อนเออขอบอดหน่อยสิ มีมีคนหิวไปนู่นแล้วคนหิว หรือ
ต้องเจอกูในเลนนะแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย <laughs> อินดี้นักไอ้สัส
อะไร อะไรล่ะ
เจ็บ เดี๋ยวตาย
ล่ะ พี่ชายของน้องมันกูเอง
อืม
เท่สุด
แค่บอดไปดิยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เอ้ยยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เออไปโดนไปโดน ไอ้หิวเปล่าน้องหิวเปล่าหิวเปล่าหิวเปล่าไอ้
เอาป้อมไงป้อมมึงหาย
อุ้ยมันเข็นมันเข็นไอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนไอ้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 
เรียบร้อย
ไอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเออ ยาย เวียอูเดีย ป้อมดีกว่า
ๆห้าวนักเอ๋ย
เราตามไปถึงนู่น
ว้าย
<chuckles> โป๊ะเลย
เฮ้ยมันวิ่งมาฝั่งด้วย
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมด อุ้ยพันโดนด้วย
ดันเลยล่าง
ไม่ได้ลาดด้วยโอ้แย่ไหว
อุ้ย
กลับบ้าน
เพื่อน
กลับบ้าน
โอ้ยอย่างนี้ปั่นอะไรไม่หยุด อะไรไม่หยุด ปักวอร์ดให้เพื่อนมา เออ
โอ้ เย็ดเป็ด
มามาซะเยอะเลย
ราคาซะด้วย
กูเห็น Gragas กูเดินสวนเลย
คืน อุ้ย อุ้ยยา
อุ๊ย เอา ๆ ๆ
อุ้ยยา
อ้อ
อ๋อหิวหิวหิว อ่ะหิวหิวหิวแต่ละคนแต่ละคน
อะไร
เออดีว่ะหนึ่งแรกสี่แรกห้ามาด้วย
เอาดู
สวยไอ้เหี้ย
คุ้มจัด
หมด ตึง ตึงตึง
เอ้ยตามโดนเปล่าน้องตามโดนเปล่า อ่าฮะตายหาไปซะไอ้เหี้ย
<chuckles>
ถ้ามึงเข็นก็โดนบอดก่อนนะไอ้เหี้ย
โอ้ เออ
ป่าไม่แน่วแน่สัส อุ้ยมาเต็มเลย
กูยังไม่มีอัลตินั่นแหละ
เอาได้เข้าหลังละ
อัตรามันเข้าไปแล้ว ไปปันฆ่ามัน มันบอดกับตาแล้วเพื่อน
เอ๊ะ
อ๋อ
เอาบานไปกันไปกันกลาง
เฮ้ยแต่มันตีอันนี้ต้องยิงก่อน
ไอ้เหี้ย
ไม่
หิวหิว
สัตว์มัน
ไปไกล
หนึ่ง
สั้น
จัด
เอ้ยไม่ถึง
หิวหนึ่ง
ดึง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 
รอดไปไหน
สั่งขาดหน่อยนี่หว่า ก็ขอไม่ไม่น่าขาดแล้วมั้ง
อืม จะเหยียบ
อันตีใส่แม่งดิ
มึงเห็นแวก ๆ ไหม?
ไม่แรงอูเดียไม่มีอะไรเลย
โอ้ยบอดก่อนบอดบอดโอ้ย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  อ่า สตาร์มาแล้วเพื่อนสตาร์มาแล้ว
ทับดิ รอเหี้ยอะไร เออ
ขอบคุณเพื่อนไปแล้ว โอ้โดนเก็บไปเหี้ย
ฟังได้ ตายไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เสร็จกูไปเก็บตกแล้วเนี่ย
เก็บโตตรงไหนอยู่วะ
อ้าดาวไม่โดน
เก็บตกเมื่อกี้ใช่ไหมเฮ้ยบอดตัวนี้ก่อนบอด เฮ้ยเดินโอ้ยเหี้ยไกลเกินอันเนี้ย
เอาบูให้นะ
นี่นะ อุ้ยฟอก บอดบอดให้แล้วเพื่อนบอดให้แล้ว
เพชรอ้อ สวย
เฮ้ย
อืม
สวยฟอกสวย
ตัดกำลังก่อนเลย
น้องฟอกเก่งมาก
อืม ไป
อ้าวบอดมึงได้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โทษที ขังมันมาถึงนี่ เดี๋ยวกูเติมไวไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูมา ใหม่
อุ้ย อันนี้เอาเขาเปล่าโอ้ยเอาจริงไอ้จริงเอาจริงเหี้ย
เฮ้ย ไอ้เพชร เหี้ยแล้ว
เอ้ยมันไม่กูมันไม่กล้าหรอกขอไปเหี้ย
<giggles> ไอ้
อืม
เซตกูใจเย็น ไปแล้ว หนึ่งห้า
ไปแก้วโอ้ตายอันนี้ตายจริงตรงนั้นไม่มีเห็ดด้วย
เรียบร้อย
ทำทำไม
เอาอูเดียก่อนดีกว่า
ยังไงตีต่อไหม?
ตีเลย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 
แม่งเสือกถอยชอบ
อ่าฮะฆ่ามันเพื่อน
เป็นกูค้ำอยู่
เออไวเกินเหี้ยอันเนี้ย
ไม่ กูก็ขี้เกียจตามนะ อะไรอย่างเงี้ย
ตาตา
อืม รูปหน้ามังกรขึ้นเลย
อุ้ยอุ้ยมีคนเหยียบเห็ดมีคนเหยียบเห็ด
ดันยากจากไว้เหี้ย
อืมต้องมีบอลลอนดีหรือไม่ก็ต้องฆ่าพวกแม่งอย่างเงี้ยแต่
Baron สี่สิบ วิ อืม คลิปบนเข้าเนี่ย
อุ้ยอ่าเอาไอ้ป๊อปไอ้สัตว์ไอ้บอสแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย แล้ว Zhonya แบบมึน ๆ ด้วยกู อา มันโดน
ไปแล้วเสร็จไม่มีมังกรด้วยก็ตายอยู่ดีชิวๆได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเก็บตั้มดิตั้มโอ้ยโอ้ยเก็บเก็บตั้มตั้มเอ้ยหิวเอ้ยมีคนหิวอุ้ยจะตายจะตายจะตาย
เรียบร้อย เหยียบ ไม่มีอัลติ ชุดเดียวไม่ตาย แต่มีมังกรคำรามให้